สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับแพทย์เผยตัดขาปอเหตุติดเชื้อรุนแรงไข้เลือดออกไม่มีผลโดยตรงนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์นะครับรองอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงกรณีที่คณะแพทย์รามาธิบดีรักษาปอทฤษฎีสหวงษ์ พระเอกชื่อดังที่ป่วยด้วยไข้เลือดออกและล่าสุดต้องตัดเหนือข้อเท้าเพื่อหยุดการติดเชื้อนั้นว่าไข้เลือดออกไม่ได้มีผลโดยตรงที่ทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆไม่เพียงพอ แต่ ผู้ป่วยไข้เลือดออกบางรายที่มีอาการรุนแรงถึงขั้นช็อกทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อน อย่างอื่นได้อาทิอวัยวะต่างๆทำงานผิดปกติความดันต่ำทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะได้น้อยไม่เพียงพอเช่นหากเลือดไปเลี้ยงที่ไตน้อยจะทำให้เกิดภาวะไตวายหากไปเลี้ยงสมองน้อยจะส่งผลให้สมองขาดเลือดทำให้ผู้ป่วยหมดสติและหากไปเลี้ยงอวัยวะส่วนปลายเช่นแขนขาได้น้อยก็จะทำให้เนื้อเยื่อตายทำให้เกิดการติดเชื้อที่บริเวณดังกล่าวได้ง่ายนะครับหากรุนแรงแพทย์ก็จะจำเป็นต้องตัดอวัยวะส่วนออก ส่วนนั้นออกนะครับเพื่อควบคุมการติดเชื้อไม่ให้แพร่กระจาย และป้องกันภาวะช็อกจากการติดเชื้อซึ่งอาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะครับ ผู้ป่วยไข้เลือดออกมีโอกาสประสบภาวะแทรกซ้อนได้ทุกคนนะครับหากถึงขั้นช็อกซึ่งสาเหตุของการช็อกเกิดขึ้นหลากหลายปัจจัยอาทิเสียเลือดมากติดเชื้อในกระแสเลือดหรือได้รับสารพิษเป็นต้นการป้องกันจึงต้องดูที่สาเหตุแต่ หากจะให้ดีต้องเอ่อเมื่อเจ็บป่วยเป็นเวลานานควรรีบพบแพทย์ทันทีนะครับ อย่าปล่อยให้ถึงขั้นมีอาการช็อกนายแพทย์โอภาสกล่าวนะครับด้านนายแพทย์วินิตพัวประดิษฐ์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ถึงอาการล่าสุดของ นายทฤษฎีนะครับโดยระบุ ทางโรงพยาบาลจะมีการทำสรุปอาการเป็นระยะระยะทั้งนี้ขอให้ยึดข้อมูลจากการประกาศของโรงพยาบาลเป็นหลักนะครับ ขณะที่นายแพทย์นรเทพอัศวพัชระนะครับนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสสจจังหวัดระนองนะครับ กล่าวถึงการใช้เครื่องพยุงการทำงานของปอดและหัวใจว่าเครื่อง เอ็มโค เป็นเครื่องที่ช่วยการกระทำของหัวใจโดยจะช่วยสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายและช่วยการทำงานของปอดในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนโดยผู้ป่วยที่จะใช้เครื่องนี้มีสี่ลักษณะคือ คือ หนึ่ง ผู้ป่วยที่หัวใจล้มเหลวและใช้ยารักษาไม่ได้ผล สอง ผู้ป่วยปอดล้มเหลวใช้เครื่องช่วยหายใจตามปกติไม่ได้ผล สาม ผู้ป่วยระบบการทำงานของหัวใจและปอดยังตอบสนองไม่ดีจึงใช้เครื่อง แอมโคมาช่วยพยุงเวลาประคับประคองให้หัวใจและปอดฟื้นตัวกลับมาอย่างกรณีของปอทฤษฎี และ สี่ ผู้ป่วยที่เปลี่ยนถ่ายอวัยวะโดยปกติระยะเวลาเฉลี่ยในการใช้เครื่องนี้อยู่ประมาณ สองถึงสิบ วันแต่ก็มีรายงานพบการใช้ งานนานถึง สามสิบ วันผู้สื่อข่าวถามว่าการใช้เครื่องแอมโค มีส่วนทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงที่เท้าจนส่งผลให้ต้องตัดขาหรือไม่นายแพทย์นรเทพกล่าวว่าไม่เกี่ยวกันเครื่องดังกล่าวไม่ได้ส่งผลถึงเรื่องนี้คาดว่าน่าจะมาจากผลข้างเคียงของการติดเชื้อไม่เกี่ยวกับเครื่องแอมโคแต่อย่างใดนะครับ